สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามบ้านน้อยกลางนา แล้วก็ติดตามชมผ่านทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ แปลงสำหรับปลูกพืชขอบแปลง หรืออีก อีกหลักวิชาการเขาก็พูดกันว่า พืชแนวกันชนนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้ ก็คือ เป็น ขอบแปลงนะครับขอบแปลง ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราปลูกผักกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โรยงา ปอเทือง ถั่วปรับปรุงดิน ดอกดาวกระจาย ดอกกระเจี๊ยบ นะครับ อืมหลายอย่างนะครับ ถั่ว นะครับมีถั่ว คือ พยายามจะทำให้เป็นวัฒนธรรม การปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ โดยอาศัย พืชขอบแปลง ในการล่อแมลง นะครับ ให้เกิดความหลากหลายในแปลงนะครับ อันนี้คือไถไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วคุณเจิมจิตก็จะเอา เมล็ดพันธุ์มาโรยนะครับ ครับหลังจากที่ เตรียมแปลงให้เป็นแนวเขตนะครับ อตอนนี้ก็คุณเจิมจิตก็เริ่ม เอาเมล็ดงานะครับโรยนะครับ ตามจริงก็คือโรยไปหลายอย่างแล้วนะครับตอนนี้ก็โรย โรยงาเพิ่มนะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้อง หยอดลึกนะครับงาก็ไว้ทีหลังได้ครับเพราะว่าเมล็ดมันเล็กนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับเมล็ด ไหนครับ ครับอันนี้ก็คือเมล็ดงานะครับที่
เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
เก็บไว้จากปีที่แล้วนะครับก็จะมาหว่านนะครับ นี่ครับ ก็คือพื้นที่ พืชขอบแปลงนะครับ เราจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการทำเกษตร ในรูปแบบเกษตรอินทรีย์โดยอาศัย พืชขอบแปลงที่มีความหลากหลายนะครับ มาช่วยในการป้องกันแมลงนะครับผม เพราะว่าถ้าเราปลูกพืชหลักไปก่อนอย่างนี้ แล้วพืชขอบแปลงเรายังไม่มีแมลงก็จะลงไปกิน พืชขอบแปลงของเรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ด้านนู้นนะครับ ไปดูกันครับ ครับผมในจุดนี้นะครับ ที่ จะเห็นชัดก็คือ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นพืช ขอบแปลงของเรานะครับในบริเวณนี้นะครับ เป็นพืชขอบแปลงแล้วด้านใน ด้านในก็จะเป็นแปลงปลูกผักนะครับ อันนี้คือให้เห็น ในมุม นะครับว่าพืชขอบแปลงของเรานะครับ อืม จะมีความหลากหลายนะครับ อันนี้คือ พืชขอบแปลงอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามีพืชอะไรบ้าง อ่ามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือต้นดาวกระจายนะครับ ต้นดาวกระจายก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงานะครับ อันนี้เป็นงา ก็จะผสมกันนะครับ ตัดมาอันนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะครับนี่ต้นกระเจี๊ยบ พวกนี้นะครับ ต้นกระเจี๊ยบแดง เอาไว้ต้มทำน้ำนะครับ พวกนี้ แล้วก็จะมีดอก ทานตะวันนะครับ ต้นทานตะวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ที่เห็นก็คือ ปอเทืองนะครับ ปอเทือง นะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ ที่เราทยอยเอามาลงเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะให้เห็นนะครับ ลักษณะของพืชขอบแปลง ตัดเข้ามาก็จะเป็นแปลงผักของเรานะครับ ยาวไปนู่นนะครับ พืชขอบแปลง เดี๋ยวรอโตขึ้นก็จะเริ่มมองเห็นชัดนะครับ พืชขอบแปลงหรือว่าพืช ขอบ หรือว่าแนวกันชนในภาษาวิชาการเขานะครับ ด้านในก็จะเป็นแปลงผักอย่างนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็นำแนวทาง แล้วก็วัฒนธรรม ของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ มาฝากพี่น้องที่ติดตามบ้านน้อยกลางนาแล้วก็ ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับผม ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขกับ วิถี ของแต่ละท่านนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกๆท่านครับผม